สวัสดีค่ะ มีตึกแถวอาคารพาณิชย์โซนใกล้ตลาดแม่มาลัยมาให้ชมอีกแล้วนะคะ ตึกห้องนี้มีอยู่ประมาณ3ชั้นค่ะ3ชั้นครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ชั้นล่างจะมี ห้องน้ำ1ห้อง เข้ามาเย็นค่ะ ตึกจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ห้องน้ำชั้นล่าง มีห้องครัวด้านหลัง เคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ด้านหลังก็เป็นครัวอีกชั้นหนึ่ง2ชั้นเนาะครัว2ชั้น ด้านหลังตึกแห่งนี้ติด ถนน เลียบ คลองซอยด้านหลังตึกนะคะ เลียบของซอย เดี๋ยวไปดูชั้น2กันนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นลอยค่ะ ชั้นลอยนะคะ ชั้น2มี1ห้องนอน แล้วก็1ห้องน้ำ ตรงห้องนอนจะมีระเบียงด้วยนะคะ ที่3ชั้นครึ่งค่ะ ชั้นที่3เราก็สามารถกั้นห้องได้เพิ่มอีกนะคะ จะเป็นโล่งๆนะคะ จะเห็น ตลาดแม่มาลัยพลาซ่าด้วยค่ะ ดาดฟ้าจะโล่งๆนะคะ มีชั้นโล่งๆ อาจจะเป็น มุม ปาร์ตี้ได้เลยค่ะ เงียบสงบห่างถนนเชียงใหม่ฝางประมาณ50 เมตรเองค่ะ โอเคฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ